Play Cineplex โรงภาพยนตร์ที่คัดสรรหนังคุณภาพให้คุณรับชมตลอดทั้งเดือน ทุกวันเสาร์เวลา 11 โมง และวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่ม เสาร์ที่ 26 พฤษภาคมเวลา 11 โมง ดอนเพิ่งถูกทิ้งโดยคนรักคนล่าสุด และได้รับจดหมายสีชมพูลึกลับฉบับหนึ่ง แจ้งข่าวว่าเขามีลูกชายวัย 19 ปี ที่ตอนนี้อาจจะกำลังตามหาพ่ออยู่ เป็นสาเหตุทำให้เขาต้องออกตามค้นหาความลับนี้ ติดตามได้ใน Broken Flowers ผู้ชายดอกไม้และรักเก่า อาทิตย์ที่ 27 พฤษภาคมเวลา 1 ทุ่ม เจนนี่ สาวสุดเปรี้ยวได้มีโอกาสพบและใกล้ชิดกับร็อกสตาร์ขวัญใจของเธอ จากการไปฝึกงานช่วงซัมเมอร์ แถมเหตุการณ์ไม่คาดฝันยังเกิดขึ้น เมื่อเธอต้องไปติดเกาะกับเขาแบบ 2 ต่อ 2 เป็นความสุขที่มาพร้อมกับความฮาลั่นสนั่นจอจริงๆ กับ Love Wrecked แอบกิ๊กรักติดเกาะ ร่วมตีตั๋วชมภาพยนตร์กับ Play Channel ได้แล้ว ผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play Channel ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH